สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำลาบปลากันนะคะ เรามาทำลาบปลาสูตรใส่มะนาวนะคะ ลาบดิบเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่ทานดิบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราก็จะมาแยกเนื้อปลาออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็หนังเราก็ออกนะคะ ส่วนหนังแล้วก็หัวแล้วก็ก้างก็จะนำไปต้มนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาสับนะคะ นี่ค่ะสับไปจนละเอียดเลยนะคะ พอเราสับละเอียดได้ที่เราก็ใส่ข่าลงไปนะคะ ข่าแก่นะคะ เราก็สับต่อไปจนละเอียด เสร็จแล้วเราก็มาบีบมะนาวใส่นะคะ นี่ค่ะใส่มะนาวลงไปเลยนะคะสองลูกนะคะ แล้วเราก็มาบีบให้เข้ากันคั้นให้เข้ากันกับน้ำมะนาวนะคะ แล้วเราก็มาบีบเอาน้ำออกนะคะ นี่ค่ะ น้ำปลาค่ะเนี่ยค่ะ บีบออกหมดแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อปลาแบบเป็นผงๆแบบนี้นะคะ อันนี้เนื้อปลาดิบนะคะ สดมากๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงนะคะ ใส่พริกป่นชูรสนะคะ แล้วก็น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่ข้าวคั่วนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะลาบปลาของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมกระเทียมที่เราหั่นไว้นะคะ ใบมะกรูดแล้วก็ต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะชิมดูแล้วพอดีนะคะ ก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ลาบปลาดิบของเรานะคะ ทุกคน